สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพบกับเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับประจำงวดวันที่1เดือน9ปี2560นะครับ ซึ่งเลขเด่นหลัก10บนนะครับเราได้นำเสนอไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอเลขเด่นหลักหน่วยบนเลยนะครับ สำหรับท่านที่ดูไม่ชัดนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับที่ดูในมือถืออะไรเงี้ยนะครับนะก็ฟังเสียงผมเป็นหลักแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะบอกเลขให้แล้วท่านก็จำเลขไว้ก็แล้วกันนะครับนะบางท่านอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดอะไรเงี้ยนะเพราะว่าผมอัดจากคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับของงวดประจำวันที่1เดือน9ปี2560นะครับ ผมก็ทำตามแบบเดิมของผมนะครับคือใช้สูตรเด่น2สูตรมากระทบกันนะครับเดินมาแล้ว70งวดนะครับ เดินมาแล้ว70งวดหรือประมาณ3ปีกว่านะครับนะ ชนทีไรมันก็มาทุกครั้งชนทีไรมันก็มาทุกครั้งนะครับนะแล้วทีนี้นะครับถึงงวดนี้นะครับมัน2สูตรเนี่ยนะครับมาชนกันก็จะได้เลขเด่นหลักหน่วยนะครับ013567นะครับ จากเลข8ตัว2สูตรเนี่ยมาชนกันก็จะเหลือ6ตัวนะครับงวดนี้ได้เด่น013567นะครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ว่ารักชอบตัวไหนแล้วสูตรมันจะเดินให้เราต่อหรือไม่นะครับ013567เด่นที่หลักหน่วยบนนะครับประจำงวดวันที่1เดือน9ปี2560นะครับสูตรทุกสูตรมีโอกาสพลาดได้ผิดได้หลุดได้นะครับของทุกอย่างไม่มีอะไร 100% นะครับแต่เราทำตามหลักสถิตินะครับทำตามหลักสถิตินะครับเราไม่ได้โมเมนะครับซึ่งเรามีทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านชมอยู่แล้วว่าเราทำตามหลักสถิติทั้งนั้นนะครับ นะเราไม่ได้คิดเราไม่ได้เมคขึ้นมาเองนะ ทุกอย่างมาจากหลักสถิติทั้งหมดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเดินให้เราต่อหรือไม่เนี่ยตรงนี้มันเป็นปัญหาใหญ่นะครับถ้ามันเดินให้เราต่อเราก็รวยนะครับ นะอย่าลืมนะครับเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับ ประจำงวดวันที่1เดือน9ปี2560นะครับปรากฏว่า2สูตรมากระทบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เด่น013567นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชัดๆนะครับเด่นหลักหน่วยจาก2สูตร มากระทบกันแล้วนะครับได้เด่น013567นะครับ013567ตัวไหนจะมาที่หลักหน่วยบนนะครับลองดูนะครับลองดูกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจกันมานะครับนะขอบคุณมากแล้วอย่าลืมนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่ผมนำเสนอนะครับ หลังจากคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นคลิปเด่นหลัก10ล่างและคลิปเด่นหลักหน่วยล่างนะครับและจะตามด้วยคลิปทีเด็ดของเรานะครับนั่นก็คือคลิปสรุปเลข เด่นนะครับประจำงวดวันที่1เดือน9ปี2560นะครับในนั้นก็จะประกอบไปด้วย2ตัวบน2ตัวล่างและตามด้วย3ตัวโต๊ดนะครับซึ่งแม่นมากนะครับตอนนี้นะครับของเราเข้าติดติดกันมาเลยนะครับ7งวดติดนะครับ ขอบอกว่าเข้าติดติดกันเลย7งวดติดนะครับและท่านที่สนใจสมัครสมาชิก VIP นะครับก็แอดไลน์มาได้ตามด้านหลังคลิปนี้นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับตามนั้นเลยนะครับนะ สมาชิก VIP ตอนนี้ของเราก็ แหมรวยสมใจกันทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะเลขเราเข้ามาแล้วนะครับ7งวดติดๆนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับแม้แต่งวดเดียวนะครับตอนนี้นะครับนะ ท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับแอดไลน์มาแล้วทักมาด้วยนะครับถ้าไม่ทักผมจะไม่เห็นนะครับ เรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสูตรเด่นหลักหน่วยล่างประจำงวดนี้ก็คือ013567นะครับเด่นที่หลักหน่วยบนนะครับเด่นหลักหน่วยบนขอโทษทีนะครับเด่นหลักหน่วยบนนะครับ013567นะครับอย่าลืมนะครับ นะและท่านใดที่ต้องการสมาชิก VIP นะครับสมัครสมาชิก VIP ก็แอดไลน์มาได้ตามนี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปของผมทุกคลิปนะครับเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวยกันทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ